สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักรีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ปี สองพันสิบสอง สิบสาม นะครับ อันนี้ เข้ามาที่ร้านเนี่ยนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมกับปูพื้น นะฮะ ห้า ดี หก ดี แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ว่านี่ผมมาถ่ายให้ดูว่าหุ้มเบาะแบบสวมนะฮะเป็นยังไง นี่นะครับ ตัวนี้ สีน้ำตาลนะครับ ลูกค้าเลือกสีน้ำตาลสลับกับสีครีมนะฮะ สีน้ำตาลนี่มีลักษณะพิเศษก็คือดูหรูนะครับ นี่ครับ หลังจากใส่ไปแล้วนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ผมถ่ายให้ดูช้าๆนะครับ ว่าผลงานชุดสวมเราเนี่ยนะฮะออกไปเนี่ย อ่าเป็นยังไง ดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นตัวสวมนะครับ ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเราเจาะใส่ของนี่ได้นะฮะเราก็เจาะตามตามตำแหน่งนะครับเหมือนกับยึดติด ตัวนี้ก็พับกลับได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ หนังที่เราใช้เนี่ยเป็น หนัง พี วี ซี นะครับ ไม่ใช่หนัง พี ยู เป็นหนัง พี วี ซี หนาหนึ่งมิลนี่นะครับหนึ่งมิลคือขนาดนี้ ประกบด้วยฟองน้ำห้ามิล แล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดด้านหลังนะฮะใช้ทนครับ ตรงที่ทนก็คือด้ายที่เย็บนะครับ ด้ายเราใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยนะฮะด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ ปูพื้น หก ดี ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะตัวหนา สิบสาม มิล นี่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีหมุดสีเงินของเราจะเป็นหมุดสีเงินพร้อมใบพลาสติกนะครับเนี่ยใบพลาสติกอย่างนี้นะฮะสอดล็อกอีกทีหนึ่งนะฮะกันกระดกออกมานะครับ แล้วก็สอดกลับไปอย่างนี้ นี่นะครับ ใช้ทนทนสวยๆ นะฮะในราคาที่เหมาะสมนะครับ นี่ผมมาให้ดูด้านหน้านะครับ นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเบาะหนังสำหรับ Civic รุ่นนี้นะฮะเรามาสามารถสวมทับได้เลยคันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ พอใช้ไปปุ๊บมีอาการแตกลายงา เราไม่ เราก็สวมทับไปได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ปูพื้นด้านหลังเราก็นี่นะฮะทำใส่โทรศัพท์ด้วยนะครับ หมุดนะฮะ อันนี้เป็นหมุดกระดุมเงินนะครับของเรา เป็นอย่างนี้นะครับ ชอบสีไหน มาที่ร้านมาเลือกสีแล้วก็รอรับได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนนะฮะดูตัวอย่างก่อนนะฮะทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้า เข้ามาลึกๆหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ